น้อยหน้าพระสมเด็จเลยนะผมจะบอกให้เพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์นะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์ เดี๋ยวผมจะให้ดูหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่มีคนเขาเขียนไว้ผมเคยโชว์ไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ เนี่ย นะครับ เป็นหนังสืออีบุ๊กนะครับเนี่ยคุณดูหลวงพ่อเงินนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ งานที่อยู่ในช่างหลวงนะงานที่อยู่ในช่างหลวงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ยคุณดูพิมพ์แปลกๆ เต็มเลย นะครับ แต่ ส่วนที่เล่นหากันเป็นอะไรครับ เขาบอกว่าสากล <laughs> ที่เล่นหากันคือพิมพ์สากล พิมพ์สากลนะครับไอ้ที่มีอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ของเก๊หมด หรือก็แท้นะ แต่ไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับแท้นะแต่ไม่ทัน ก็คือข้อเบี่ยงเบนไปเรื่อยเปื่อยนะครับอันนี้จากที่เขาทำหนังสือไว้นะครับก็มีในเรื่องของข้อมูลบันทึกต่างๆนะครับ ทำให้เราเชื่อมโยงนะครับค้นคว้าได้นะครับผมให้ดูตั้งแต่ต้นนะไม่ใช่อะไรหรอก นะครับ จริงๆมันมีลักษณะเยอะนะแต่ว่าเขาก็ เขียนมาตั้งแต่ในยุค 2,500 กว่านี่เองนี่คุณดูนี่ เป็นไงครับ เห็นไหม เผลอๆจะพิมพ์แข้งขีดด้วยนะเนี่ย หรือเปล่าเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็เดานะแต่โดยรวมผมจะให้ดูในเรื่องของพิมพ์คุณลองดูนะพิมพ์เห็นไหมครับอันนี้ลักษณะแบบกดหน้าเดียวแล้วมีก้านชนวนขึ้นไปอย่างนี้อันนี้เป็นพิมพ์จอบเล็กนะ ก้านชนวนขึ้นไปนี้ เห็นหรือยังครับ ไม่ใช่ลักษณะที่เกิดขึ้นจากอะไรครับ ก้านเดไปหล่อโลหะเสร็จเดไปแล้วไฟลนร้อนๆแล้วกลับมาม้วนมากดทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะนะคือมั่วแล้วครับเห็นไหม คือผมมีหลักฐานอ้างอิงแล้วเป็นไงครับโอเคไหม มีหลักฐานอ้างอิงมีเอกสารอ้างอิงนะครับเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปดูด้วยตาได้ก่อนอาจารย์ธวัชจะเสียเนี่ยแค่บอกจะพาไปดูด้วยตาอยู่ เลยไม่ได้ไปเลยนะครับท่านรับปากผมไว้อ่ะไม่เป็นไร ค้นคว้าก็ยังเจอนะครับเนี่ย เห็นไหมแม่พิมพ์ อันนี้ผมสันนิษฐานว่าทำเป็นก้านชนวนไว้เพราะว่า จอบเนี่ยมันบางถูกต้องไหมครับเขาอาจจะเป็นอย่างนี้ก่อนถ้าจะปั้นกลมๆเนี่ยโอ้โหผมว่าอันนี้ยังหนากว่าเลยนะเนี่ย อันนี้ยังหนากว่าเลยนะครับอันนี้ยังหนากว่าเลยเนี่ย นะครับ ไม้ตะเกียบเนี่ยไม้ชิ้นอะไรต่างๆยังหนากว่าเหรียญจอบเลยนะครับเขาก็เลยต้องทำเป็นอย่างนี้ แล้วเอาตรงเนี้ยไปติดใส่